ตอนผมอยู่ชั้นมัธยม ผมรู้จักอาจารย์ไม่เคยรู้จักท่านส่วนตัว รู้จักอาจารย์ป๋วยผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ เช้าเราเปิดหนังสือพิมพ์อ่านแล้วก็จะเห็น เห็นข่าวเกี่ยวกับคอร์รัปชัน ข่าวเห็นว่าอาจารย์ป๋วยนี่แหละคือคุณต่อต้านคอร์รัปชัน ยังมียังยังจำภาพที่อาจารย์ป๋วยลงไปตรวจท่อน้ำประปาในกรุงเทพสมัยก่อนก็มีการ ทำประปาในกรุงเทพแล้วก็โกงกินกันผู้ว่าประปาตอนนั้นก็โกงกันที่รู้จัก อาจารย์ป๋วยนี่แหละลงไปตรวจลงไปต่อต้านจน และในสุดก็แก้ปัญหาได้หมด อาจารย์ป๋วยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มากๆจนรังรังสรรค์ธนพรพันธ์เพื่อนผมเอง เขียนไว้ในประวัติอาจารย์ป๋วยในสังคมศาสตร์ปริทัศน์ผมจำไม่ผิด เขียนว่า ท่านเป็นคนซื่อสัตย์ มากพอที่จะเรียกร้องให้ผู้อื่นซื่อสัตย์ตามได้คือไม่ใช่ซื่อสัตย์ก็ได้มากพอที่จะเรียกร้องให้ผู้อื่นซื่อสัตย์ตามได้ ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริง แล้วสมัยนั้น อาจารย์ป๋วยนี่แหละ ก็เหมือนกับฮีโร่ของข้าราชการรุ่นน้องที่ตามมานะ หรือข้าราชการรุ่นใกล้ๆกันแต่อายุน้อยกว่า ทุกคนเนี่ยตอนนั้นก็ยึดถือความซื่อสัตย์ต่อต้านคอร์รัปชัน นะเมื่อพูดถึงประปาไฟฟ้าผู้ว่าไฟฟ้าตอนนั้นคือคุณเกษมจาติกวณิชก็เป็นที่ ขึ้นชื่อว่าซื่อสัตย์ ชนิดที่หาตัวจับได้ยากก็เดินตามรอยอาจารย์ป๋วยนั่นแหละ ท่านปลัดกระทรวงทุกคนรวมทั้งอาจารย์อารามด้วย ก็ยึดตามอาจารย์ป๋วยนี่แหละและท่านเป็นเป็นเป็นเหมือนกับคนที่ข้าราชการที่ทำงานยึดถือเป็นเป็นตัวอย่างในการจะทำตามตัวตาม ผู้ใหญ่ก็เล่าให้ผมฟังว่านอกจากซื่อสัตย์แล้วเนี่ยท่านเป็นคนเก่ง ประชุมเรื่องอะไรก็ตามที่อาจารย์ป๋วยเข้าด้วยเนี่ย จะยากจะง่ายก็ตามเนี่ยอาจารย์ป๋วยมีวิธีหา หาข้อยุติได้อย่างนิ่มนวลเสมอ อาจารย์รังเคยเคยพูดในที่ที่หนึ่งว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นคนที่ไม่สูงอะ ตัวไม่สูงเท่าไหร่ แต่เวลาท่านยืนในกลุ่มคนข้าราชการด้วยกันเนี่ย จะเห็นว่าท่านเนี่ย standing out ออกมาคือเห็นว่าท่านเด่นกว่าที่สุดเลยถึงแม้จะตัวไม่สูงนะนะเป็นเพราะความเก่งเป็นเพราะนิสัยใจคอในการพูดแล้วไม่ได้พูดเครียดพูดอย่างพูดอย่างเป็นกันเองพูดอย่างมีอารมณ์ขันตลอด นั่นผมรู้จักอาจารย์ป๋วยตอนที่ ตอนเป็นเด็ก โตมานิดนึงอาจารย์ป๋วยก็มารับงานที่แบงก์ชาติก็ยังไม่ได้รู้จักตัวท่านก็อ่านหนังสือพิมพ์ ก็เห็นท่าน นอกจากซื่อสัตย์แล้วท่านเป็นคนที่ กล้ากล้าต่อสู้กล้ายืนหยัดเพื่อเพื่อความถูกต้องอย่างอย่าง อย่างแท้จริงนะ ข่าวที่เตะตาตอนนั้นก็คือข่าวที่ตอน จอมพลพลตำรวจพลตำรวจเอกเผ่าไม่ใช่จอมพลพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ต้องการจะให้บริษัท ของพรรคพวกซึ่งอยู่ในอเมริกา รับพิมพ์ธนบัตรให้ประเทศไทยซึ่งความจริงมีเจ้าประจำอยู่แล้ว แต่บริษัทนั้นก็วิ่งเข้าสายคุณเผ่าศรียานนท์ อาจารย์ป๋วยนี่แหละเป็นคนที่ถูก เจ้าคุณบริพันธ์ยุทธกิจ ให้ไปสืบซิว่าไอ้บริษัทนี้เป็นใคร อาจารย์ป๋วยก็ไปสืบ แล้วก็เขียนรายงาน ใช้คำมารู้แต่จบว่าเป็นดูเป็นบริษัทที่ไม่น่าเชื่อถือ จากข้อเสนออาจารย์ป๋วยนั่นเอง ก็ประเทศไทยก็รอดจากคอร์รัปชันก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งก็คือ ธนาคารประเทศไทยก็ไม่ต้องไปจ้างบริษัทซึ่งบริษัทเทียมมาพิมพ์ธนบัตรอะไรหรอกใช้บริษัทดีๆพิมพ์ต่อไปได้ ท่านก็สู้ของท่านมานะครับ ท่านพูดบอกว่า คนเราถ้าไม่พะวงรักษาเก้าอี้ ก็มักจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะ ผมไม่รู้นายกคนนี้คิดแบบนี้หรือเปล่า เลยคิดไม่ออกเลยตัดสินใจไม่ถูกสักที นะนั้นคนเราที่ไม่พะวงรักษาอินทรีย์ที่ถูกต้องเนี่ยอันนี้เป็นอันที่ใช้ได้อมตะนิรันดร์กาลเลยนะ ผมเองตัวเนี่ยผมยึดมาทั้งชีวิตนะ ตอน ทำงานธนาคารประเทศไทย ตอนที่ต้องสู้เรื่องกรุงไทยเพราะว่าเขา พูดคือเขาปล่อยสินเชื่อแบบ ไซฟอนเงินออกไปไปให้พวกพรรคพวกการเมือง เราก็สู้นะแล้วก็นิดเดียวออกเป็นออกเท่านั้นแหละคืออย่าไปคิดว่าฉันจะต้องเป็นผู้ว่าตลอดชาติยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องออกอยู่แล้วนะ ถ้าจะออกเพื่อความดีก็ออกซะก็ยึดสัจยึดสาความถูกต้องนั้นอันนี้เป็นคาถาที่สำคัญที่สุดนะคนเรา ถ้าไม่พะวงรักษาเก้าอี้ก็มักจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อาจารย์พูดไว้พูดไว้และเป็นเป็นคาถาสำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าข้าราชการไทยน่าจะยึดตัวนี้ไว้และประเทศชาติจะเจริญครับ นั่นคือช่วงจากธนาคารประเทศไทย หลังจากนั้นท่านก็มา หลังจากนั้นผมได้เริ่มจะได้พบท่านตัวจริงแล้ว ท่านก็มาที่ธรรมศาสตร์ผมเข้าธรรมศาสตร์ปีสองพันห้าร้อยเจ็ด ปีหนึ่งอยู่คณะอยู่คณะ ศิลปศาสตร์ปีหนึ่งนะซึ่งผมชอบมากได้ความรู้กว้างขวางนะ พอถึงปีสองก็ต้องเลือกคณะ ตอนแรกนะสมัครคณะบัญชีไว้แต่พอได้ข่าวว่าอาจารย์ป๋วยจะมา เป็นคณะปีเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเองไง ผมไม่รู้ว่าเศรษฐศาสตร์แปลว่าอะไรนะตอนนั้นก็ ก็เรื่องสนุกอยู่ทุกวันเลยนะฮะ ผมก็เปลี่ยนคณะมาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเองเพราะบุคคลคนเดียวทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตจากที่จะเป็นนักบัญชีมาเป็นมาเป็นไม่นักเศรษฐศาสตร์มาเรียนรู้ทางเศรษฐศาสตร์ แล้วก็บอกเลยเลยไม่เคยผิดหวังในชีวิตนี้จากการตัดสินใจครั้งนั้นนะฮะ สมัยนั้นธรรมศาสตร์เป็นบรรยากาศของ ของมหาวิทยาลัยที่สอน ให้คนรักความเป็นธรรมนะเป็นมันเป็นแม่แบบเลยใครอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะอย่างคือว่า สังคมต้องเป็นธรรม ธรรมศาสตร์สอนให้นักศึกษาคือถ้าไม่ไม่ชั่วร้ายเกินไปนะเป็นนักศึกษาธรรมดาเนี่ยอยู่ธรรมศาสตร์นี่จะถูกแม่แบบที่พิมพ์ว่า จะต้องต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมจะต้องรักความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นอาจารย์ป๋วยเข้ามาเป็นผู้นำตอนนั้นด้วยทุกในคณะเศรษฐศาสตร์นะทุกอย่างมันก็ก็ออกไปทางนั้นหมดนะงั้นรุ่นผมเนี่ยก็จะเป็นรุ่นซึ่งสายลมแสงแดดจริงแต่ว่า ออกมาแล้วก็ยังมีวิญญาณธรรมศาสตร์วิญญาณที่อยากเห็นสังคมที่เป็นธรรมนะ นี่ทางนิติศาสตร์ก็ออกไปเป็นนิติธรรมเศรษฐศาสตร์ก็เป็นออกเป็นเศรษฐธรรมเศรษฐธรรมคือคำที่ผมคิดขึ้นก็คือความเป็นธรรมที่มนุษย์เราไม่ควรจะต่างกันมากในการทำมาหากินไม่ควรจะต่างกันมากในการฐานะไม่ไม่ควรที่จะทำให้เศรษฐกิจมัน ต่างกันแบบรวยล้นฟ้าแล้วก็จมติดดินไม่ใช่ควรจะเป็นเศรษฐศาสตร์ที่ที่เดินไปข้างหน้าได้ด้วยดีนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่า ในชีวิตผมที่มาถึงปัจจุบันนี้วัดปฏิบัติในการทำงานเนี่ย ผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดนอกจากท่านบุคคลต่างๆแล้วก็คืออาจารย์ป๋วยนี่เองครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ